มันก็อยากคุย มันก็อยากเจออยากกอดอะไรอย่างเงี้ย อยากแบบถามสารทุกข์สุขดิบว่าอะไรเป็นไงสบายดีหรือแบบ คือแบบ หนูพูดไม่ออก มันแบบเป็นความที่แบบ เราก็คิดถึงเขาแหละ แต่แค่เราไม่รู้ว่าหน้าตาเขาเป็นแบบไหน
อืม
เราไม่รู้ว่าเขาจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย แต่มันเป็นความที่แบบอยากบอกทุกอย่างเกี่ยวกับ
ครอบครัวเรา
ครอบครัว ณตอนเนี้ยหนูยืนด้วยลำแข้งตัวเองหนูสู้มาสู้มาจะสามสิบปีแล้วพี่หนูสู้มาตลอดแล้วณตอนเนี้ยถึงแม้เขาว่าไม่มีอะไรเงี้ยหนูก็สามารถ support เขาได้เราก็ถึงแม้เขาไม่ได้เลี้ยงเรามาแต่เขาก็ยังแบบ แม่เราอะหนูก็สามารถคอยดูแลเขาได้แต่คืออาจจะไม่เต็มที่เพราะว่าหนูก็ต้องดูแลแม่นี้หนู
อืม
หนูอาจจะแบบคอย support แต่เขานะในเขามีแล้วอะไรเงี้ยหนูก็ไม่เอาหนูก็ไม่วุ่นวายเพราะว่าเรายืนด้วยลำแข้งตัวเราเอง ถึงณในตอนนั้นไม่มีเขาก็ไม่เป็นไร เขาจะไม่เอาหนูก็ไม่เป็นไร แต่หนูก็อยากหาอยากตามหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากเจออยากอะไรอย่างเงี้ย
ยี่สิบแปด ปีที่พลัดพราก แม้หนทางข้างหน้าอาจจะต้องเสียใจถ้าหากแม่ปฏิเสธจะพบเจอ แต่จ๊าบก็ยังหวังและรอคอยกับปาฏิหาริย์ให้เกิดขึ้นในชีวิตเธอสักครั้ง ภารกิจนี้จะสำเร็จหรือไม่ รอติดตามตอนต่อไปนะครับ
เหนื่อยกายตามหาลมเพลียหลับไหล แต่ใจข้างใน ไม่เคยหลับลง นั่งลงร้องไห้แม้ในฝัน รำพึงรำพันสักวันคงได้สมประสงค์เพราะแรงแห่งใจ